สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของเอ่อการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นนะคะอ่ะแต่วันนี้เนี่ยก็จะมาเราก็จะมาดูในส่วนของตัวอย่างการผลิตสินค้าและบริการของท้องถิ่นนะคะในคลิปที่แล้วเนี่ยครูก็จะอธิบายในเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการจากทรัพยากรในท้องถิ่นนะคะ ในแต่ละพื้นที่มันก็จะมีความแตกต่างกันใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครูก็จะมายกตัวอย่างการผลิตสินค้าและบริการของในท้องถิ่นให้นักเรียนได้ดูนะคะอ่ะก็คือการที่เราเอ่อผลิตสินค้าและบริการเนี่ยก็คือมันเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยวิธีการแปรรูปนั่นเอง โดยการนำทรัพยากรในท้องถิ่นนะคะ มาแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่า ซึ่งเป็นวิธีการนำผลผลิตมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบทำให้สินค้าเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ก็อย่างเช่นทำสวนลำไยนะคะ การปลูกสับปะรดและกล้วย เพื่อนำมาแปรรูปอย่างเช่นลำไยเป็นลำไยกระป๋องหรือว่าลำไยอบแห้ง สับปะรดแปรรูปก็เป็นสับปะรดอบแห้งนะคะ สับปะรดกวน และกล้วยก็ทำเป็นกล้วยฉาบกล้วยอบน้ำผึ้งได้นะคะ เนี่ยก็คือถือว่าเป็นการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งทำให้สามารถเนี่ยเก็บไว้ได้นาน แล้วก็สามารถนำไปขายได้ราคาดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ในส่วนของเอ่อการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น ครูยกตัวอย่างในส่วนของเอ่อผลิตภัณฑ์แปรรูปทุเรียนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอ่อของจังหวัดระยองนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปทุเรียนของกลุ่มชาวบ้านตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนั่นเองนะคะ แต่เดิมเนี่ยก็คือคนในหมู่บ้านเนี่ยมีอาชีพทำสวนเงาะแล้วก็สวนทุเรียนนะคะ เป็นหลักแต่ต่อมาเนี่ยเกิดปัญหาราคาทุเรียนทุเรียนเนี่ยตกต่ำนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านจึงคิดนำทุเรียนเนี่ยมาแปรรูปเป็นทุเรียนทอดกรอบจนกลายเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของชุมชนนะคะ เนี่ยนักเรียนดูหรือว่าถ้าเกิดพื้นที่ไหนที่มี ทุเรียนเยอะนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาแปรรูปเป็นทุเรียนทอดได้นะคะ แล้วก็กลายเป็นสินค้าที่ขายดี ถึงรวมมาในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์เราก็เหมือนกันนะคะ จังหวัดสุราษฎร์เนี่ย ถือว่ามีสวนผลไม้เยอะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงผลไม้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนดูว่าการผลิตหรือว่าการแปรรูปทุเรียนให้มาเป็นทุเรียนทอดเนี่ยก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับตนเอง หรือว่าให้กับชาวสวนนะคะ หรือว่าให้กับชุมชนได้ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้านั่นเอง อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแปรรูปอาหารทะเลนะคะ การแปรรูปอาหารทะเลอันนี้เป็นของอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ อ่า ซึ่งอันนี้เนี่ย ทั้งชุมชนเลยนะคะ ทั้งชุมชน ชุมชนอำเภอคลองใหญ่เนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เขาจะมีอาชีพทำประมงนะคะ อ่า ทำประมงพื้นบ้าน เดิมเนี่ยเขาก็มีการขาย ปลาขายปูขายกุ้งขายหอยสดๆนะคะ อ่า ก็คือเขาก็ไม่ได้ราคามากนักนะคะ แล้วก็เกิดพายุด้วยนะคะ เขาจึง รวมตัวกันนะคะ อ่า ทำกะปิหรือว่าอาหารทะเลแปรรูปง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาเค็มหมึกแห้ง นะคะ ปลาตากแห้งนะคะ ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นอาหารแปรรูปอาหารทะเลนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานกว่าเดิมอีกนะคะ กว่าอาหารสด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนั่นเอง นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นลำไยอบแห้งนะคะ การผลิตสินค้าและบริการของท้องถิ่นต่างๆเนี่ยนักเรียนดูอย่างเช่นลำไยอบแห้งนะคะ เป็น สินค้าประจำตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนนะคะ เขาเนี่ยมีการรวมตัวกันของสมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่ทำลำไยอบแห้งเนื้อสีทองในตำบล กว่า สิบ คน โดยเขาเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาราคาลำไยผล สดที่ตกต่ำนะคะ เขาจึงคิดที่จะแก้ไขปัญหา นะคะ โดยการทำลำไยอบแห้งแล้วก็เพิ่มรายได้นะคะ สร้างรายได้ให้กับชุมชนจึงกลายมาเป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ เราลำไยอบแห้งเนี่ยเราสามารถนำไปทำได้หลายเมนูนะคะ ก็อย่างเช่น น้ำลำไย อะไรพวกนี้นะคะอ่า เนี่ยก็คือเป็นสิ่งสำคัญ อันนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะมีให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานสำหรับนักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น ที่นักเรียนอาศัยอยู่มาคนละหนึ่งอย่างนะคะ พร้อมอธิบายการผลิตสินค้าและก็วาดภาพประกอบ โดยเขียนลงไปในสมุดนะคะ อ่า แล้วก็เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งกลับมาตามช่องทาง ไอ ดี ไลน์ ของครูเหมือนเดิมนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย